รรลุเลย เริ่มไลฟ์ตั้งแต่ทุ่ม 20ได้อะแต่เพิ่งมาไลฟ์ได้เมื่อกี้ คือทำอยู่ตั้งนานทำนานมากทุกคน คือไลฟ์ตั้งแต่ทุ่ม 20 แต่เพิ่งไลฟ์ได้ตอน 1 ทุ่ม 55 ได้ ติดอย่างเดียวคือกดทุกอย่างเลยนะ คือกดไลค์ไม่ใช่กดไลค์กดแชร์นะ กดไลค์ LIVE ทำทุกอย่างแล้วกดถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้ว แต่มันไลฟ์ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะลืมไปปรับเป็นตั้งแนวนอน คือในโทรศัพท์อ่ะมันจะมีแบบระบบหมุนนะที่หมุนอัตโนมัติหมุนแนวนอนแนวตั้งเวลาเราหมุนโทรศัพท์ถ้าเป็นแนวตั้งมันก็จะกลับแนวตั้ง ถ้าเราหมุนแนวนอนมันจะเป็นแนวนอน แต่เราอ่ะล็อกไว้เป็นแนวตั้ง แต่เราถ่ายแนวนอน เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ไล่ให้สักทีโอ้ยกว่าจะได้นานมาก เราไล่หัวข้ออะไรวันนี้ อ๋อปี3สุดชิลกับหลังปีใหม่สุดโหด Oh my god คือหลังปีใหม่โหดจริง เพราะหลังปีใหม่อ่ะมันจะเริ่มเข้าสู่ช่วงกลางภาคแล้ว พอกลางภาคเสร็จก็จะเป็นปลายภาค ซึ่งบางคนยังไม่เริ่มอ่านหนังสือเลย ปี3อ่ะมันโหดจริงอ่ะทุกคน คือคณะอื่นไม่รู้นะ แต่คณะเราอ่ะปี3เรียนหนักมาก ซึ่งคณะอื่นเขาหนักตั้งแต่ปี1ปี2แต่คณะเราหนักตอนปี3ปี1ปี2เรียนชิลมากเลยทุกคน ว่างวันศุกร์ว่างวันจันทร์ วันศุกร์ปี2เทอม1ว่างเทอม2ว่าง เรียนก็15หน่วยกิตปี2เทอม1ปี2เทอม2เริ่มหนักแล้วเพราะมันจะเรียน18หน่วยกิตแล้วก็ปี3เทอม1ก็เรียน18ส่วนตอนนี้ปีที่3เทอม2เพื่อนลงไปประมาณ20หน่วยกิตอ่ะ ซึ่งเราไม่ไหวเราลงแค่14หน่วยกิตเอง เริ่มไปแล้วกัน คือปี3อ่ะปี3สุดชิลกับหลังปีใหม่สุดโหดอ่ะเรื่องมีอยู่ว่าตอนเปิดเทอม18พฤศจิกาอาทิตย์แรกอ่ะจันทร์เรียนอังคารหยุดพุธเรียนหัดหยุดศุกร์หยุดคือที่หยุดอ่ะไม่ใช่อะไรเพราะอาจารย์ไม่ว่าง อาทิตย์ที่2จันทร์เรียนอังคารอาจารย์ไม่ว่างพุธเรียนหัดน้ำท่วมศุกร์น้ำท่วมเสาร์ปิดอาทิตย์ปิด สัปดาห์ที่3นะวันจันทร์ออนไลน์วันอังคารออนไลน์วันพุธออนไลน์วันหัสวัน5ธันวาวันหยุดวันศุกร์ก็เรียน อาทิตย์ที่4จันทร์เรียนปกติอังคาร10ธันวาหยุด11เรียน12วันหัดเรียน13วันศุกร์ก็เรียนมีอยู่วิชาหนึ่งเพิ่งได้เรียนสัปดาห์ที่5คือคาบแรก อันนี้คือสัปดาห์ที่6แล้วเรียนไปได้ประมาณ2คาบรวมถึงอาจารย์นัดชดด้วยอย่าเรียนเยอะตามมันเหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ มันสาหัสมากเลยนะปี3เทอม2เนี่ย แล้วไอ้ที่ว่างก่อนหน้านี้อ่ะที่ว่างสัปดาห์ที่1ว่างสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3เตรียมชดได้เลย ซึ่งตอนนี้อาจารย์นัดชดบ้างแล้วแต่ยังไม่เยอะประมาณสัก 1-2 คาบแต่หลังปีใหม่เนี่ยมกรากุมภาเนี่ยชดฉ่ำแน่ ชดปุ๊บถ้าไม่ว่างขึ้นมาก็ตามเนื้อหาไม่ทันอีกแต่ถ้าว่างก็ไปเรียนแล้วสอบปลายภาคคือมีนาแสดงว่าตอนนี้ก็นั่งอ่านหนังสือได้แล้วนะ โอ้ยเตรียมชดเนื้อหาชุ่มฉ่ำเลยทีเดียวที่นับได้ตอนนี้ประมาณ 2-15 คาบคาบละประมาณ3ชั่วโมงชดกันสนุกแน่เลย 3 ชั่วโมง 15 45 ชั่วโมง โอ้ my god แล้วคือหลังปีใหม่ต้องเริ่มอ่านหนังสือแล้วอ่ะเพื่อสอบมีนาประมาณ 2 เดือน คือเทอมนี้เราไม่ได้เรียนเยอะเลยแต่มันต้องอ่านอะถ้าไม่อ่านมันก็ติดอีประเด็นอีกติดอีเนี่ยประเด็นเยอะมากด้วย ซึ่งตอนนี้ก็แก้อีอยู่ก็คือไม่มีเพื่อนเลยต้องเรียนรุ่นน้อง <gasps> มีประเด็นอีกไม่ข้ามไม่แบบ แล้วหลังจากนี้ชีวิตสนุกแน่หลังปีใหม่เตรียมเรียนชดได้เลยเอ้า จบเดือน 5หาที่ฝึกงาน โอ้ว้าวที่ฝึกงานก็มีประเด็นอีกขอให้หาที่ฝึกงานได้ ส่งไปสัก10 กว่าที่ส่งไปเถอะแต่เขาก็รับเองแหละแต่ของเราเขาไม่รับไงก็เศร้าอยู่นะเขาไม่รับเนี่ยคณะเราไม่ได้บังคับเรื่องฝึกงานเนี่ยก็เลยฝึกงานไม่ลงละก็คือมันมีวิชาเลือก4วิชาวิชาเลือกในคณะเนาะถ้าเพื่อนคนอื่นๆอ่ะเขาจะเรียน3วิชาเรียนที่คณะแล้วก็อีก1วิชาคือฝึกงานแต่ของเราอ่ะเราขอไปหลายที่มากแต่เขาไม่รับเลยก็เลยจะเรียนในคณะ4ตัวเลยเขาไม่รับเราก็เลยต้องเรียนที่คณะ ขี้เกียจอ่ะอยากเอาเวลาทำงานถ้าของคณะเขาไม่ได้บังคับก็ไปทำงานได้นะไม่จำเป็นต้องฝึกงานแต่ถ้าของคณะบังคับอ่ะยังไงมันก็ต้องฝึกถ้าไม่ฝึกก็ไม่จบถึงแม้จะขี้เกียจแค่ไหนก็ตามอ้าวจะปีใหม่แล้วเหรอเนี่ยเร็วจังเร็วมากเลยนะจะปีใหม่ละ2568คือตอนนี้หนังสือก็เริ่มอ่านแล้วนะว่าถ้าไม่อ่านปลายภาคมีตุยแน่ ซึ่งเดี๋ยวกุมภาก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมซ้อนในซ้อนในซ้อน จะทันหรือเปล่าทันแหละต้องทันกุมภากิจกรรมฉ่ำมาก ที่ต้องอ่านตั้งแต่หลังปีใหม่อ่ะเพราะปลายภาคอ่ะมัน80คะแนนพอปลายภาค80คะแนนสมมุติได้คะแนนเก็บ20คะแนนเลยอ่ะแล้วปลายภาคทำได้แค่40ก็60 60คือเกรด C ก็ถือว่ายังโอเคแต่มันก็ยังน้อยอยู่ คือถามว่าเครียดไหมมันเครียดทุกเทอมอ่ะกับการอ่านหนังสือสอบมันเครียดทุกเทอมแต่มันก็ทำไงได้อ่ะในเมื่อคณะเรามันบังคับคะแนนเก็บ20แล้วก็สอบอีก80คะแนน ซึ่ง ค่อนข้างหนักหนาสาหัสคือถามว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียนะทุกคนเรียนแบบ20 80คะแนนเก็บ20แสดงว่างานไม่เยอะเลยคืองานสั่งน้อยมากถ้าเทียบกับคณะอื่นๆนะคณะอื่นๆคืออาทิตย์หนึ่งงานฉ่ำแต่คณะนี้เดือนละ1งานโดยประมาณ ซึ่งถือว่าน้อยถ้าเทียบกับคณะอื่นคณะอื่นคืออาทิตย์หนึ่ง 2-3 งานเพราะคะแนนเก็บเขา40-50อยู่แล้วคะแนนสอบเขาประมาณ50แต่ของเราอ่ะคะแนนเก็บแค่20แล้วสอบอีก80ซึ่ง80นั่นคือปลายภาคปลายภาคนั่นแหละที่ทำให้เราติด E ปีที่แล้วใช่ว่าปีที่แล้วไม่ใช่เทอมแล้วต้องมาแก้ปีนี้ เครียดอะกับอ่านหนังสือสอบนี่ก็ไม่ผ่านมากเลยอะไม่อยากเรียน5ปีอยากเรียน4ปี4ปีต้องจบพร้อมเพื่อนๆ4ปีอ๋อมันมีบางคนที่เขาจบ3ปีครึ่งก็มี สำหรับคนที่เขาไหวจริงๆอ่ะเขาจะพยายามให้จบ3 ปีครึ่งแต่เราอ่ะไม่ไหวไงก็เลยเรียน4 ปีละกันมกราอ่านหนังสือกุมภาได้อ่านนิดนึงแล้วก็สอบมีนาปิดเทอมเพื่อนฝึกงานกันอ่ะทำอะไรดีอ่ะคือเราไม่ได้ฝึกแล้วเพราะว่ามันเลยเวลายื่นที่จะขอฝึกงานแล้วก็เลยไม่ได้ฝึกงานก็เลยคิดว่าปิดเทอมจะเรียนซัมเมอร์หรือไม่ดีใครมีอะไรเสนอแชทมาหน่อยอยากรู้จริงๆปิดเทอมควรทำงานหรือว่าเรียนซัมเมอร์เพราะตอนนี้ฝึกงานคือเลยกำหนดแล้วไงเราไม่สามารถขอฝึกงานได้แล้วเพราะว่ามันหมดเขตในการยื่นทางคณะเรียบร้อยแล้วก็เลยทำงานหรือว่าเรียนซัมเมอร์ดีเพราะมันก็ว่างอยู่นะประมาณ3 เดือน3 เดือนนี้มันก็ว่างอะแต่ไม่รู้จะทำอะไร ปี3เนี่ยเปิดเทอมอะชิลมากอาทิตย์แรกอาจารย์ก็ไม่ว่างเยอะมากพออาทิตย์ที่2น้ำท่วมอีกอาทิตย์ที่3ออนไลน์ก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างอาทิตย์ที่4เรียนแต่มันมีบางอาจารย์ที่ยังไม่สอนอยู่แต่พออาทิตย์ที่5เริ่มเรียนเต็มระบบแล้วตามตารางเรียนเลยแล้วก็อาทิตย์นี้คืออาทิตย์ที่6เรียนเต็มระบบเหมือนกัน ยกเว้นวันศุกร์กับวันเสาร์เพราะว่าอาจารย์ยกคลาสบอกว่านักศึกษาไปปีใหม่ ก็เลยไม่เรียนศุกร์กับเสาร์เพราะปกติเราจะเรียนวันเสาร์ด้วยที่เรียนวันเสาร์เพราะตารางมันชนไงชนกับอีกวิชาหนึ่งเลยไปเรียนอีก section หนึ่งมันก็เลยตกวันเสาร์เผื่อใครสงสัยว่าทำไมมีเรียนวันเสาร์โอเค ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันไลฟ์ต่อไป